กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะวันพีซเวอร์ชันใหม่ store ไทยมาแล้วทั้ง iOS Android APK นะฮะ ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Set Sail Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะ Honkai Star Rail Genshin Impact นะฮะอีกเยอะแยะมากมายไปดูที่เพจแล้วก็เว็บไซต์หลักของเราได้ว่ารับเติมเกมอะไรบ้างนะฮะ ตามนี้เลยนะแล้วก็แพ็กกันดั้มฝากไปด้วยสำหรับแพ็กใหญ่นะฮะ1,690 เดี๋ยว PVP จะมาแล้วนะวันที่ 23 ก็ใครยังทำตัวไม่เสร็จก็เติมเพชร เปิดกระชาให้มันเสร็จนะฮะทำตัวละครนะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะยิ่งเติมยิ่งถูกต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ มาดูเวอร์ชั่นใหม่นะครับผม น่าเล่นมาก มาไวจัดนะฮะ นี่เป็นเวอร์ชั่น ใหม่ที่สุดเลยนะฮะณตอนนี้ ยอดดาวน์โหลดยังน้อยอยู่นะ ก็ตัวละครมันจะเป็นการ์ตูนเลยนะครับน่าเล่นมากๆนี่มาถึงมันก็แจกตัวเดียวก่อนนะฮะ นี่จะเป็นตัวการ์ตูนใหญ่ๆแบบนี้นะน่ารักน่ารัก นะตัวเต็มจออยู่นะ สวยเลยแหละนะสมส่วนด้วยนะครับ เต็มจอไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะครับ บอกเลยน่าเล่นโคตรๆนะ สาวกการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ควรพลาด นี่แจกระดับ S ลูฟี่มานะ อ้าวมันต้องใช้ท่าไม่ตายเองเหรอวะ โธ่ผมก็นึกว่ามัน auto ให้นะผมยังว่าไอ้กระพริบกระพริบนะ นี่ได้มาแล้วครับโซโล นี่ด้วย2-2แล้วได้ชอปเปอร์แน่นอนนะ ไปต่อนะ อ้าวเฮ้ย อะไรอ่ะ อ้าว chapter 1มีแค่นี้เหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ อ้าว chapter 1ทำไมมันสั้นขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> ผมก็งงเลยมันสั้นจังวะ อะไร จัดโซโลเข้าไปนะ สโลแม่งล่างโคตร นั่นเลยโอ้โหแต่ skill เอาเรื่อง stun ได้ด้วยนะครับผม ล่างโคตรการ์ตูนนะโซโลเนี่ยนี่แต่ว่างาน artwork ภาพแม่งสวย ต่อไปด่าน2ครับผม เรายังมีแค่2ตัวอยู่นะฮะ ก็เนื้อเรื่องดำเนินตามนี้เลยนะครับตามการ์ตูนเลยนะผมว่า ระบบ auto ยังไม่มีนะเล่นไปก่อน นี่2-3นะ มาแล้วบาร์กี้ไหม อันนี้เจอลูกน้องก่อนนะ รู้สึกสโลเกตจะขึ้นไวด้วย เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งใช้นะ ใช้ยางยืด ไปเยี่ยงนะ stun 2ตัวเลยนะทั้งโซโลทั้งลูฟี่นะ มันก็ยังไม่สอนให้เราอัพนะ นี่ได้ชอปเปอร์มาแล้วผม รับยังไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไง ยังไม่มีโค้ดแจกนะเกมเดี๋ยวโค้ดแจกเดี๋ยวเอามาฝากทีหลังนะ เกมเพิ่งเปิดนะ เล่นกันไปก่อน นี่ชอปเปอร์ฮิลครับผม สวย มาเจอแล้วครับผมบอสบาร์กี้นะ เน้นโซโลก่อนเลย ปั๊บฮิวปั๊บ ลูฟี่ตามปั๊บเรียบร้อย ยังไม่ตายครับ นี่มีคูณ2แล้วนะนี่คูณ2แล้ว ก็ตามในเรื่องของการ์ตูนเลยนะฮะ เรียบร้อยผ่านเรียบร้อยหมดนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกด้วยว่ามีอะไรบ้างนะครับมี ทำตาม quest ก็ได้ของไปนะฮะ Major Event รู้คืออะไรนะฮะ login 8 วันนะฮะ อุ้ยวันที่2ได้ตัวระดับ SS คาตาคุรินะฮะแล้วก็มีถ้วย เปิดตู้นะฮะตัวนี้ โอ้รีหาคาตาคุริดีมาก อันนี้ก็อีเวนต์นะครับผมเฮ้ยนี่ไงรับอีเวนต์นะได้10 ใบฟรี แจกทุกวันเนี่ย ย้ำนะ store ไทยทั้ง iOS และ Android นะ ใครหาเกมเล่นช่วงนี้ก็นี่เลยนะ นี่มีพลังงานฟรีด้วย อะไรวะ ไปไม่สนใจฮะเปิดกระชายอย่างเดียว ถือว่าฉากทำสวยนะผม นี่ได้ทั้งหมด20 ใบ เฮ้ย ไอ้เหี้ยผมลองเปิดใบเดียวดูนะจะเปิดทีละใบ แม่งได้มีฮอกมาเลยอะ อะไรจะขนาด ได้มาอีกเฮ้ย แตกอีก เอา ไปกันใหญ่ไอ้นี่ตัว SS นะมีฮอกกลายเป็นตัว S เฉย <laughs> หมดเกลี้ยงนะฮะ สุดยอดเลย มีเอเนลล่างธรรมดาด้วย แจ๋ว แต่ว่าผมงงมากมีฮอกเป็น tier S ธรรมดาน่าจะเป็นคนละล่างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ดีสุดเลย SS นะฮะ ลุย <coughs> ผมว่ามีฮอกคนละล่างว่ะโอ้โหฉากนี้สวยจัดนะ เดี๋ยวลองใช้มีฮอกก่อนนะ ปึ้ม โอ้โหนะเท่จัด โอ้ฉากสวยมากเนี่ยน่าเล่นมากเวอร์ชั่นใหม่ มาเฉยนึกว่าจะไม่มาแล้วเนี่ย store ไทยงานดีด้วย การ์ตูนเลยแหละแบ๊วๆเลยแหละนะเอา auto มาแล้ว เนี่ย auto จัดไป ไอหัวกะโหลกแม่งเท่ดีว่ะ มีเรื่องราวนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านหมู่บ้านอุซบนะ เนาะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผม บอกได้เลยว่างานดีจัด ก็ประมาณนี้สโตร์ไทยภาพสวยสีสันสดใสนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม